สวัสดีครับคุณมนครับ นะครับคลิปนี้จะทำโมกหนูลา แต่เป็นตอรากธรรมชาติแต่มันเทพประทานรากรอบ ก็มาคัดเลย นะครับได้ตอมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับท่านทำแบบนี้เลยเดี๋ยววันนี้จะ นำเสนอเพื่อที่จะให้ทุกท่าน บทที่หนึ่งของการคัดนะครับกิ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ตั้งยอดหรือกิ่งสองว่าอย่างไรมาดูกันครับ
ผมจะคัด
คุณมดมันเป็นยังไงครับไม้ตัวนี้กิ่งหนึ่งได้ไหมเนี่ย
กิ่งหนึ่ง
หน้าไม้ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคหน้าไม้ฝั่งนี้กิ่งหนึ่งได้ไหมครับตรงเนี้ย
ต้องต้องตัดย่นเข้าไปครับอาจารย์
อ่าย่นเข้าไปก็แขนงขึ้นให้หรือยังครับ
เดี๋ยวผมลอง
อ่าตัดออกนะอันไหนที่ไม่ใช่เล็งเอาไว้แล้วล่ะนะ กิ่งหนึ่งขึ้นหลังก็น่าจะเป็นกิ่งนั้น
ก็ น่าน่าจะเอาอันนี้เป็นหลังอะให้มันมีกิ่งหน่อยอะอาจารย์
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดที่ไม่ใช่ออกก่อนนะครับ
อันนี้เอาออกเลยมันเกิดจากข้างล่างไม่ได้ครับ
เอาออกหมดเลยนะครับ
อย่าพึ่ง
การขึ้นกิ่งไม้ซับหลังแล้วก็ตั้งยอดนะครับ ข้างบนสร้างกิ่งก็กิ่งหลักตั้งยอดนะครับ อันนี้ก็กิ่งแล้วก็ตั้งยอดนะฮะ น่าจะเป็นอันนี้หน้านะ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยก็มีปัญหานิดนึงแล้วอาจารย์เพราะว่ามันอันนี้ชิดไปนี้ห่างไปดีนะไม่ตัดอันล่างทิ้ง
เพราะฉะนั้นไม่เอานะอาจจะอันนี้ดีกว่า
ใช่เพราะอันเนี้ย
เพราะขนาดถ้าเราเอานี้โตไปอันนี้ยังเล็กอยู่
และอันเนี้ยมันชิดไปอันนี้ห่างไปด้วย
ครับ
ตัดนะครับ
ถ้าถ้าไม่รังเกียจก็เอานะฮะแต่เรารังเกียจนะฮะเราก็จะพยายามให้แฟนคลับได้ดูนี่ชัดเลยคู่นี้นะ
ไม่เอาอันนี้อ่ะอาจารย์ผมว่าอันนี้สวยกว่านะ
ได้ไหม อันนี้มันเยื้องใช่ไหม
ใช่ให้มันเยื้องหน่อยดีกว่า
ขึ้นหลังได้ได้ได้ นะครับเอาเอาเล็กเลยนะครับ ค่อยๆนะ ถ้าเอาตรงนั้นไม่ได้นะครับมันชิดไป
มันชิดต้นไปครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่เอาออก ให้เยื้องมีโอกาสเลือกก็เยื้องนะครับก็เอา
ถ้าเยื้องได้อ่ะสวยครับ
เนี่ยซับหลังไป
ครับ
อันนี้ตั้งยอดมา
ครับ
ทด ซับหน้า เมนมังนี้โอเคนะครับจัดการเลยนะครับคุณมดครับกิ่งหนึ่งเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวแป๊บผมเก็บอันนี้เข้าไปก่อนหน่อยหนึ่ง
นะกิ่งหนึ่งนะครับเนี่ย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 เอาให้เรียบร้อยก่อน
แต่อย่าเพิ่งเก็บเข้าไปชิดนะครับ
เก็บให้พอให้มีน้ำเลี้ยงเหลือนะครับไม่งั้นแห้งเกินไป
แห้งแน่ๆครับ
มันก็จะไม่เจริญเติบโตก็ไปเก็บอีกที ก็ดูความเหมาะสม
ใช่ครับให้กิ่งเขาแบบเริ่มสีนวลๆก่อนนะครับ ค่อยเก็บ
นะครับสร้างไปแล้วจะรู้เองฮะเก็บเมื่อไหร่
บางทีเราไปตัดชิดเนี่ยทำให้กิ่งพวกนี้ไม่โตเลยนะครับ
ครับ
จากที่เคยลองทำมา
นะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับได้โมกหนูลาไปนะนั่นก็จะได้หลักสูตรโมกหนูลาด้วยสร้างไปด้วยกันรับรองครับ ประเทศเราจะเอาโมกหนูลาเนี่ยทั่วประเทศเลยครับตอนนี้ เห็นด้วยนะครับวันหนึ่งเราก็ยกมาแข่งมา อ่าไม่ใช่ประกวดแข่งขันมา มาชมกัน มาวิจารณ์
ข้างหลังผมจะเอาออกก่อนนี่เลย
นะครับต่อไปนะครับเราจะขึ้นจะได้ถึงกิ่งสองไหม หรือจะได้แค่กิ่งหนึ่งและตั้งยอดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ กิ่งไหนไม่ใช่แน่เอาออกนะครับข้างล่างไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะครับไล่มาจากข้างล่างขึ้นมาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราจะดู ต่อไปเราจะหาตำแหน่งของกิ่งสอง นะครับ ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะเลือกให้ท่านดู
เดี๋ยวแป๊บครับผมขอมุมดู
เลือกไปด้วยกัน อ่านะครับเดี๋ยวหากิ่งคู่สองอยู่ตรงไหน นะครับ นะตัดเลยนะครับหาคู่ที่กิ่งสองนะครับตอนนี้ ข้างข้างหลังมีรอยแผลก็ไม่เป็นไรครับอยู่ด้านหลังไม้เราก็เก็บเอา เดี๋ยวให้ดูนะครับทำกิ่งสองครับตอนนี้กิ่งสองอยู่ นะคุณมดนะอ่าคุณมดตรงไหนครับเป็นกิ่งหนึ่งกิ่งสองตอนนี้
อันนี้เป็นหนึ่งครับอันนี้เป็นสอง
อ่าคู่สองก็คือตัวนี้ตัวนี้
ครับ
อ่าขึ้นหน้าเลยว่างั้นเถอะซับหน้า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดเบรกก็ได้ครับเพราะว่าอาจารย์อยากได้กิ่งหลังเป็นเมนใช่ไหมล่ะกิ่งสองอ่ะ
เอ่อกิ่งหลังเมน
ใช่ไหมแล้วผมบิดตาแล้วผมตัดเบรกอันนี้ไว้
ใช่ครับ เฮ้ยกิ่งสองหน้าสิลืมไป
ก็อันนี้ต้องขึ้นหน้าก่อนนะ
ขึ้นหน้าไง
ใช่ แล้วผมจะบิดตาให้แล้วก็ตัดเบรกมันไว้ครึ่งหนึ่ง
เออเนาะ
เพื่อให้ให้อันนี้มันพุ่งใช่ใช่ใช่
อันนี้โต อ่าโอเคนะครับ เทคนิคตรงนี้ก็คือกิ่งนี้มันโตกว่ากิ่งนี้กิ่งนี้มันนิดเดียวคุณมดใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวตัดเบรกครับ
นะครับก็ต้องเบรกตรงนี้รอเอาละครับนี่ได้อีกวิชาหนึ่ง
ครับ
แค่นี้ยังต้องเบรกแล้วนะครับไอเราไปเบรกโตโตเท่านิ้วก้อย เอาละครับเล่นซูโม่ครับต้นนี้
เนี่ย
ไม้ซ้อมมือนะครับ
ระหว่างสามเนี่ยอาจารย์ระหว่างอันเนี้ยอันเนี้ยอาจารย์ชอบอันไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับปั๊บนะผมดูก่อนนะฮะ สามหลัง ถ้ายกให้สูง มันระดับกิ่งสองอยู่นี่นะครับนี่กิ่งหนึ่งนะห่างกิ่งสองสัดส่วนเขาเรียกว่าสัดส่วนของกิ่งเมน ถ้ากิ่งสองมากิ่งหลังสามถ้าเท่ากัน ไม่สวย
ก็อันเนี้ย
คุณมด ถ้าเอาตัวนี้สูงขึ้นมาเยื้องขึ้นมาหน่อยโอเคได้อยู่
ครับ
นี่นะฮะกิ่งกิ่งสามหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้กรรไกรชี้จะมองเห็นชัด นี่นะครับ ดึงเอี้ยวมาทางนี้นิดนึง
ครับ
นะฮะถ้าเล่นตรงนี้ได้ไหมคุณมดวิจารณ์ให้ฟัง
ไม่ไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้เราต้องทำขึ้นทำเป็นต้นแล้วอาจารย์
อ๋อ เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้เป็นต้นยกเว้นเราตั้งยอดแล้วอาจจะเล่นข้างบนมันก็จะยาวไปยืดไป เพราะว่าเราต้องการทำซูโม่เล็กๆไม้จิ๋วไม้จิ๋ว
อืมได้ได้ได้อย่างหนึ่งอะครับอาจารย์
ครับ
ก็คือเนี่ยเราเอาเนี้ยทำเป็นต้นก็ได้แล้วเอาตาเนี้ยทำเป็นกิ่งหลังไปเลย
เออนะ
เนี่ยเพื่อเนี่ยเนี่ยผมอธิบาย
คุณที่คุณมดพูดน่ะ
เนี่ยเอาเอาเอาอันเนี้ย
เอาตรงนี้
นี่แล้วเอานี้เป็นหลัง
อัตราเป็นกิ่งหลัง
ใช่แล้วทีนี้เราก็ได้เก็บแผล slope มาหากิ่งสอง
เออดีคุณมดเอาตรงนี้แหละนะครับผมว่าสวยเพราะว่าเหตุผล
เอางี้นะ
มันได้สัดส่วนพอดี
ตรงนี้ตัดทิ้งหมดเลย
ทิศทางมันได้ครับเนี่ยทิศทางเลยเป๊ะเลยครับเนี่ย โหไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดาครับ เป็นไม้ต้นแบบของอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมจะเก็บไว้ ถ่ายรีวิวให้แฟนคลับทุกท่านได้ชม เป็นระยะระยะเลยนะครับ เวลาคัดไม้อย่างไงนะครับ ต้อง นะใครสนใจติดต่อนะครับคุณมดนะไปเป็นวิทยากรได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่าง นะเผื่อ meeting ก็แล้วกันนะ meeting ตอนไหนก็แล้วแต่ นะครับใครสนใจก็ มาเรียนรู้ถ้าอยู่ไกลก็ดูคลิปนะครับอยู่ทางใต้เนี่ยเยอะมากครับแฟนคลับทางใต้สร้างไม้ หนักๆทั้งนั้นนะฮะราคาหนักๆทั้งนั้นเลย นะครับโอ้โห หล่อสวยเลยครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวจะถามมาความรู้นะครับเนี่ยด้านหลังไม้นะครับคุณมดครับ
ครับ
เอ่อแผลพวกนี้ถ้าเก็บไว้มันไม่บวมใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
คุณมด
แผลแผลพวกเนี้ยคือเนี่ยคือ ไม้ต้น
แนะแนะนำให้เก็บไหม
ไม้ต้นเนี้ยทีแรกมันมามันมีตรงนี้ออกอีกลำหนึ่ง
อืม
จากจากเจ้าของท่านเก่านะครับ
อ่าฮะ
เขามีตรงนี้อีกลำหนึ่งแล้วผมมาคัดออกเพื่อตัดทิ้งแต่คือตอนเนี้ยผมเก็บให้มันเว้าลงไปเลยเนี่ยอาจารย์มันเว้ามากเลย
เอ่อโมกเนี่ยถ้ามันกระปูดกระปีดอย่างเงี้ยมันจะสวย
ใช่ใช่มัน
มันจะคลาสสิก
ใช่แต่คือไอ้เรื่องบวมตรงกลางเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าผมเก็บเว้าลึกมากเลย
นะ โอเค นะครับอันนี้ก็ถามเผื่อนะครับเผื่อท่านบอกว่าต้องเก็บเรียบไหม อ่าถ้าชอบแบบเรียบก็เก็บเรียบ นะแต่ถ้าไม่ชอบ ชอบแบบลีลาก็เก็บนะคุณมดเก็บไว้นะ
ครับ
โอเคนะครับผมเห็นไม้บางต้นนะมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะมันเกิดขึ้นเองอะครับว่าเราสร้างงานไป โอ้โหสวยเลยครับตอนนี้ นะครับตอนนี้สวยมากครับ ซื้อดินกับกะละมังครับ นะคุณเจ นะนี่เป็นเป็นช่วงที่สองนะคัดรอบแรกไปแล้ว นะครับรอบที่สองให้ทำแบบไหนทำแบบนี้ครับ หนึ่ง คัดกิ่ง นะครับเลือกตาคู่ไหนเป็นไม้ตาคู่โมกหนูลาเป็นไม้คลาสสิกมาก มันเป็นไม้ที่สร้างได้ง่ายก็ตายยากอยู่ทิ้งกิ่งยากถ้าเลี้ยง แล้วก็รากเขาเจริญเติบโตดี นะครับเวลาสร้างงาน นะครับจบแล้วก็สวยเป็นไม้ตาคู่ คุณมดครับไม่มีจุดบอดเลยนะไม้ โมกหนูลาหาที่ติยากนะ
มีเรื่องเดียวอาจารย์เรื่องใบเหลืองเนี่ยแหละ
อ๋อใบเหลืองก็ใส่ปุ๋ยให้ให้พอครับให้อาหารเขา
อย่างอื่นก็ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยครับ
นะครับ นะครับใส่ปุ๋ยผมก็ใส่ขี้วัวครับไอ้ที่ใบเหลืองใบเขียวปัดเลย ไม่ต้องกลัวตายผมเอาขี้วัวโปะเข้าไปแต่อย่าไม่แนะนำไม้ที่สวยแล้วนะครับอันนี้ผมไม้โทรม ทำอะไรไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็แล้วใส่อะไรก็แล้วไม่ขึ้นทันทีก็ เอาขี้วัวเทใส่เลยครับปรากฏว่า ขึ้นมาครับ นะท่านก็ทดลองทีละต้นนะครับอย่าไปทดลองหมดนะเดี๋ยวตาย <laughs> ตายเลยบอกผมบอกผิดอีก ทดลองเอาครับทดลองเอาค่อยๆใจเย็นๆแต่อย่างนี้ดีกว่าเวลาสั่งนะครับให้คุณให้สั่งกิ่งตอนบอกคุณมดให้กิ่งเหลืองไม่เอานะ
ไม่ไม่ขาย
ไม่มีคุณมดไม่ขายโยนทิ้งข้างคลอง ตอนนี้คลองหลังบ้านเต็มแล้วครับไม้รากไม่สวยโยนทิ้ง ใบเหลืองโยนทิ้ง นะครับคัดให้สำหรับแฟนคลับทั่วประเทศ สร้างงานไปด้วยกันคุณมดนะ
แบบผมตอนมารากไม่สวยผมก็จะไปลงดินไว้ชายคลองอะครับเอาไว้ตอนต่อ
เออไว้ตอนต่อไป
ครับทำเป็นต้นพันธุ์ไป
นะสร้างงานด้วยกันสนุกสนานนะคุณมดนะครับนะ ก็รีวิวให้ท่านได้รู้ก่อนว่าเราก็สร้างกันทีละขั้นตอนแบบนี้จริงๆเอาละครับในคู่นี้เป็น หน้าไม้นะครับซับหน้าซับหลัง นะครับเอาละคุณมดเข้าลวดแล้วก็จะอธิบายตรงนี้เขียง เออเขาเรียกอะไรนะเบรกอะฮะ
ใช่ครับแต่ก่อนเบรกต้องบิดตาไว้ก่อนอาจารย์
บิดตาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูการบิดตาใช้ลวดเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์เล็กสุดเลยครับ หาล็อกลวดอีกปลายด้านหนึ่งไว้ก่อนนะครับ เรา เราต้องลักล็อกรัก ล็อกลวด นะครับแล้วก็บิดไป ถ้าไม่ล็อกนะครับลวดไม่มีกำลังครับ มันจะหมุนตาม แล้วกิ่งเราก็จะหักได้ เอ่อตอนนี้ ตาคู่ที่คุณมดจับอยู่นะฮะ มัน เขาเรียกว่าทิศทางยังไม่ได้ครับแต่ปรับทิศทางก็เลยต้องเข้าลวดแล้วก็บิด นะพอกิ่งออกเป๊ะเลยครับ โอ้สวย ขอบอกสวยจริงๆครับ โอ้โหนะครับ ไม่ธรรมดาโมกหนูลา อ่านี่เป็นอีกเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับในการสร้างไม้ผมก็แนะนำท่าน หนึ่งซื้อกิ่งตอนหรือสองไอ้ที่จัดรากไว้แล้วเงี้ยขึ้นเล่นได้เลยนะมีของ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยกิ่งเนี้ยมันพุ่งมากเกินไปกิ่งหลังมันยังไม่ค่อยพุ่ง
ครับ
ก็พยายามแกล้งตัดมันไว้อย่างเงี้ยอาจารย์
เออเบรกอย่างเงี้ยเบรกใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
เบรกมันก็จะไม่โต
แต่ความจริงอ่ะความจริงแบบว่าอันเนี้ยผมเบรกเร็วเกินนี้แต่ก็ไม่เป็นไรผมอยากให้เมนมันพุ่งมากกว่าไง
เออนี่กิ่งเมน
ครับเนี่ย
ซับหลังซับหน้า
เนี่ยเราก็บิดเนี่ยเราบิดไว้เนี่ยคือการบิดตาเนี่ยบิดตอนนี้ดีที่สุดครับ เนี่ย
เล็กๆนี่นะ
อันเนี้ยอย่างเงี้ยดีที่สุดไม่ไม่เสียหายเพราะเพราะ
แหมเท่ากับไม้จิ้มฟันเนี่ย
เพราะโมกหนูลาเนี่ยถ้าเราไปเบะไปบิดตาตอนกิ่งใหญ่ๆอะมันแข็งครับบิดไม่ไป
เออนะไม่มีใครบอกนะแต่คุณมดบอก
ครับ
บอกจริงครับอยากมีเพื่อนสร้างไม้
เก็บ
นะครับ บอกหมดนะครับ นะแล้วก็ แบ่งปันกิ่งตอน นะครับไปสร้างไปด้วยกันเลยโอ้โหนี่ ซับหลังกิ่งเมนเดี๋ยวเดี๋ยวโทษที ผมจะใช้ตัวนี้ชี้ นี่กิ่งหนึ่งครับหน้าไม้กิ่งหนึ่งนะคุณมดนะ
ครับ
อันนี้เป็น ซับหลัง
ซับหลัง ครับ
กิ่งเมน
ครับ
ซับหลังกิ่งเมนแล้วก็พอออกมาได้ขนาดทด ต้องบิดบิดตาอีกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ซับหน้ากิ่งเมนอันหลังครับกิ่งเมนอันนี้นะครับนี่เล็กๆแล้วก็ตั้งยอดนะกิ่งหลังยังไม่ได้นะครับกิ่งหลังก็น่าจะเป็นตานี้ คุณมดบอกจะทำเป็นไม้จิ๋วๆเล็กๆนะครับ นะฟอร์มก็จะอยู่ราคาอยู่ถ้าสร้างจบไม้ต้นนี้ก็จะอยู่หลักหมื่นนะครับบอกเลยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่ซื้อกิ่งตอนโมกหนูลาไปถ้าสร้าง ขนาดนี้หมื่นแน่นอนนะครับ เพราะสวยมากๆเลยครับเนี่ยดูการขึ้นทรงสัดส่วนของกิ่ง ขนาดของกิ่ง ถ้าไม่ตายก่อนนะครับ <laughs> ถ้าไม่ตายก่อน นะถ้ามันยังอยู่งี้นะครับเป็นการสร้างงานบอนไซ นะครับทำไมราคามันถึงค่อนข้างแพงหนึ่งการดูแลการสรรสร้างครับเหมือนวาดรูปบนต้นไม้นะจิตรกรบนต้นไม้เลยครับ ต้องอีกหลายปีนะครับบอกเลยว่าหลายปีแน่นอน กว่าที่จบไม้ต้นนี้แต่ว่าผมก็จะเอาเป็นไม้กรณีศึกษาให้ทุกท่านแฟนคลับทั่วประเทศสร้างงานไปพร้อมกันเลยครับ นะให้เรารู้เลยว่าประเทศไทยเราสร้างโมกหนูลาสวยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ จากไม้ธรรมดาต้นหนึ่งนะครับ มาถึงมือ อาจารย์มดครับอาจารย์มดจะบอกว่าเซียนเดี๋ยวลอยเลยนะครับ มือเซียนเนี่ยไปเลยนะ เข้ามือปั๊บไปเลยครับเนี่ย จริงๆแล้วไม้ต้นนี้ก็หลายปีนะครับกว่าที่จะมาถึงนะวันนี้ อ่าที่จะบิดตานะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่ง อธิบายนิดหนึ่ง บิดตาเวลาตาไหนเราจะเอานะให้เว้นลวดไว้อย่าทับนะครับ ส่วนตาอื่นก็ทับได้นะครับ ไม่เป็นไร ตาที่เราจะต้องการที่จะเอาไว้อะนะครับห้ามทับเขา เว้นไว้นะฮะ เดินลวดไประหว่างข้อโอ้โหละเอียดมากครับคลิปนี้ ผมตั้งใจที่จะอธิบายให้ละเอียดนะครับทุกขั้นตอนเลย เก็บรายละเอียดเลยเพื่อที่ท่านจะได้ทำไปพร้อมกัน นะครับ จะได้เข้าใจนะฮะว่าเขาสร้างไม้ทำยังไงเขาสร้างจึงจบ ให้เป็นกระบวนการเป็นสเต็ปทีละขั้นตอนบทที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ที่ห้าจบไปแล้วไม้จะได้สวย จะเป็นฟอร์มขี้เหร่รากไม่สวยแค่ไหนก็ลอง ทำในลักษณะนี้นะสวยหมดโพไซไกลกลางทำได้ โพเนี่ยเดี๋ยวผมจะจะจะโชว์นะครับผมก็ไปลองวิชาแล้ว นะฮะผมทำมามันไม่จบมันไปไม่ได้ผมก็เลยต้องมาเขียงใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ในขณะเดียวกันก็ทำไปด้วยแบ่งปันกันนะครับ เป็นไงครับคุณมดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้สวยนะครับสวยต้นนี้
ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวเนี่ย อันนี้ก็มาเป็นกิ่งหลัง
น่กิ่งหลังบิดไว้แล้ว
เนี่ยใบเนี้ยเป็นกิ่งหลังเลย
เดี๋ยวให้ดูให้ดูดู
เนี่ยครับใบเนี้ย
ใบนี้
เป็นกิ่งหลังแล้วเนี่ยทำต้นขึ้นไปก่อนครับ เป็นกิ่งหน้า นะครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะเข้ากับไอ้ ไม้จิ้มฟัน
ครับ
นะครับกิ่งเท่ากับไม้จิ้มฟันนะครับเนี่ยนะ
ความจริงกิ่งเท่านี้บิดแต่กำลังดีครับ แต่อย่าอย่าไปไปเข้าเขาให้เต็มที่มาก เพราะว่าถ้าเราไปเข้าเขาแบบแน่นแน่นแล้วเข้าเยอะๆบางทีเขาไม่โตให้ด้วย
ครับ ครับเขาจะไม่โต อย่าอย่าบิดแน่นจนเกินไป โอ้โหเรียบร้อยครับโม่งหนูลา นะเนี่ยสวนประจำ ไม้ประจำสวนบอนไซบ้านมดแล้วครับตอนนี้นะครับมีเยอะมากกิ่งตอนทักเข้ามานะ ใครกดคอมเมนต์ นะ พูดถึงคำว่าบอนไซบ้านมดเดี๋ยวมีมีแจกของรางวัลพิเศษนะครับ
ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับคุณมดครับสำหรับคลิปนี้แบ่งปันเป็นวิทยาทานสวัสดีครับ